ด่วนระเบิดข้ามแดน แม่สอดลุกเป็นไฟ วิกฤตชายแดนไทยเมียนมา เดือดถึงขั้นต้องอพยพด่วน สวัสดีครับผม วันนี้สถานการณ์ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตึงเครียดระดับสูงสุด ชายแดนไทยเมียนมาเหมือนกำลังใกล้ระเบิดเวลา ล่าสุดกองทัพเมียนมาเปิดฉากโจมตีหนักใส่ฐานทหารฝ่ายต่อต้าน ติดริมแม่น้ำเมย พยายามยึดพื้นที่คืนอย่างดุเดือด ปืนใหญ่ ปืนกล สนั่นลั่นทั้งฝั่งโน้น จนแรงสะเทือนมาถึงฝั่งไทย แต่ที่อันตรายยิ่งกว่า มีลูกระเบิดวิถีโค้งหลุดข้ามแดนมาตกกลางหมู่บ้านฝั่งไทยเต็มเต็มหนึ่งลูก ผลคือคนไทยได้รับบาดเจ็บสองราย อาการสาหัสหนึ่งราย บ้านเรือนเสียหายหลายหลัง รถยนต์พังยับหลายคัน ชาวบ้านแตกฮือหนีเอาชีวิตรอด กองกำลังไทยต้องเร่งรับมือทันที ยิงกระสุนควันเตือน สี่ นัด สั่งประกาศเตือนประชาชน รีบหลบเข้าเขตปลอดภัยโดยด่วนที่สุด พร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนาทีต่อนาที นี่คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริง ไม่มี stand-in ไม่มี take สอง ชายแดนไทยกำลังเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ และเราจะพาคุณผู้ชมติดตามทุกจังหวะความจริงก่อนใคร ถ้าคุณอยากรู้ข่าวร้อนแบบไม่ต้องอ่านเอง คลิกเดียวรู้เรื่อง อย่าลืม คอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกนาทีที่โลกกำลังสั่นสะเทือน นี่คือ ยี่สิบแปด เอช บี News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ